ใส่ ของแม่ตุ้ยอันใด
อืมอืม
อิหยังนะ
กับ
กับบักนัด อ่าแกงแกะมันบักนัด อันนี้คือ ขนมครกขนมสาก อืม โอ้ยถุงคือหลายแท้ สิ่งที่ได้หลายก็คือถุง อืม
อิหยัง
ถุงอีกแล้ว อันนี้แหละที่ภูมิใจเสนอ น้องนุ้ยอัน มีเฮาสิใส่ซอสอีกบ่นี่ น้องนุ้ยมา
เขาเอิ้นหยังพิซซ่า
พิซซ่า ให้แม่ชิมมั้ย
ไหน
น้องนุ้ยมาเบิ่งดูที่ให้แม่ชิมหน้าใดเนี่ย
แม่มาเลย
มา พิซซ่าซุมื้อเป็นแป้งพิซซ่าแบบนี้มันเป็นอัน เขาเอิ้นพิซซ่าเวียดนามเนาะ เวียดนามมันเฮ็ดแบบนี้ล่ะ เอายัง มา มาเบิ่งดูนี่ หน้าพิซซ่าอีหล่า พิซซ่าพะนะ เอาล่ะสิกินอันใดพ่อจะให้แม่เนี่ย น้องนุ้ย
เออได้หมดแป๊บนึง
มามึงดูป่ะ
เอาไอ้แม่กินอันนึง เลือกเลยแม่เลือกเลย
มันหนาอิหยังแม่กินได้บ่
เลือกอันหนึ่งที่
บ่ต่างกันหรอกวะ
มันต่างกันนะ ใจ ชิมมึงดู ว่ามันเป็นรสชาติอร่อยป่ะ
เอาว่ามันมันสิกรอบก็บ่กรอบว่ะ
เอาถือดีๆมันสิเหี้ย
อืม
มัน
แซ่บป่ะ
อุ้ยแม่กินอันเบคอนอ่ะขอชิมหน่อย
เอา เอาของลา
ขอชิมหน่อยอยากชิมมันมากเลย
เอาของลาเอา ต่อมา อันนี้เม็ดเม็ดตุย
อุ้ย
มันมันกรอบเลยอ่ะ คือไม่ต้องกรอบ
ไปเอาช้อนมาแหน่ลูก
มันคือของลูก
อืมเอาช้อนมา
มันยังไงทอน
อืม อันนี้มันต้องใส่นี่
รสชาติมากกว่า
อืมต้องอะไรอย่างของลูกกิน
พ่อบ่ได้กินพ่อรีวิวซื่อๆเอาราดเลยบ่นี่น้องนุ้ย
เอาล่ะเลย
เออ ตึ๊ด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  ตาทิเออ เออ ช่ำๆไปเลย เอา น้องนุ้ยชิมมา
กินเลยเขากินของข้าวก่อน
มันแผ่นละจักบาท
แม่ตุ้ยกินบ่
ดีกว่า
ฮะ
สิบบาท
แม่ตุ้ยกินบ่เนี่ย
แม่กินแต่บักม่วงเลยว่ะ
โอ้ย
อันนี้บ่มา
อืม
อืม
แค่บาทอ่ะ
เอาเลย
หนูจะเหมาม่วงเอามาซื้อผลไม้
ต่อมานี่นี่ของพ่อ
เพิ่งนึกว่าแม่ซื้อแตงโม
อันนี้ของพ่อเอาซ่อนเอา
สิบสิบบาทก็ถือว่าเลิศอยู่นะ ใช่ไหม
อืม แม่ว่าโอเคอยู่เลยเพราะว่าถ้าเราซื้อถาดใหญ่ๆมันกินบ่หมด
เลี่ยนซุมนั้นมันเลี่ยน อุ้ยขอโทษครับ
อุ้ย
อันนี้บักพริกแถมมาบ่ต้องกิน
ไม่อยากชิมอ่ะ
อันนี้มันเบคอนนี่ลูกเอา
แม่ขอชิมสิ
ผัด
อืมเอาไปเถอะ
ผัดขี้เมา อันนี้ผัดขี้เมานะคะ
กินกินแล้วเมาเลย กินแล้วต้องเมาด้วยนะ
อืม อืม
ซึ่งก็สะอาดเกลี้ย
อันนี้แล้ว อันนี้ได้ อันนี้ได้
แม่ก็ว่ามันสปาเกตตี
อืม
ผัดขี้เมาครับ
กินแล้วมันคือผักคือมันจะสิมันเกิดจะว่า
สปาเกตตี้จังไหนก็ใส่ผักโหระพาลูก อืม